สวัสดีครับ ผม อั๋นภูวนาถคุณผลินครับ ในบทบาทของการเป็นพิธีกรรายการทีวี พิธีกรอีเวนต์ ผู้ประกาศข่าวดีเจ นักร้องเราเป็นคนหนึ่งซึ่งก็ใช้ผมเยอะอ่ะก็คือก็ทำผมเป็นประจำแทบจะเรียกว่าทุกวันช่างผมของเรา อยู่ดีๆวันหนึ่งเขาว่าเออพี่อั๋นคะ หนูโรยผงคาร์บอนได้ไหมมันคืออะไรหรอแล้วทำไมต้องโรยอ่ะอ๋อหนูโรยตรงแสกค่ะแสกมันจะได้ไม่ขาวมาก รู้สึกว่าแบบอย่ารอร้านเลยก็เลยเริ่มมองหาแล้วว่าอะไรดีด้วยความที่ตัวเองทำรายการทีวีเยอะทำรายการสุขภาพเยอะรวมถึงรายการหนึ่ง The Rich Story ณวันนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือคนที่มานั่งให้เราสัมภาษณ์ทำดัดผมทำสีผมทำแต่ละคนมันมีโจทย์ที่แตกต่างกันบางคนเป็นกรรมพันธุ์เป็นอะไรแบบนี้คือคนที่มีปัญหาจริงๆและหายจริงๆแล้ววันนั้นเราก็เลยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์อันหนึ่งซึ่งเขาเคลมว่าเขาเป็น fresh herbal ทันทีที่บอกว่าเป็นสมุนไพรสดปุ๊บผมเปิดใจเลยนะ ผมรู้สึกว่ามีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ไม่เห็นมีความเสี่ยงอะไรเลยที่จะลองวันนั้นที่ไปออกรายการก็คืออันนี้ขอมาก็คือขวดนี้หน้าตาแบบนี้เลยพี่อั๋นชอบใส่เสื้อแบบมีฮู้ดบางวันเราถอดออกมาอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าผมร่วงอยู่ในฮู้ดเราเยอะมากเอาง่ายคือผมมันหนังศีรษะมัน ผมของพี่อั๋นจะร่วงเยอะที่สุด แล้วพอสระอันนี้เสร็จเรารู้สึกเลยว่ามันไม่มันมันแห้งสะอาดแต่ไม่ได้แห้งกร้านทั้งผมและหนังศีรษะลองดูนะหัวมันฟูมาก เป็นรังแคก็แก้ได้ แล้วก็เร่งผมยาวได้ด้วย รู้สึกสบายใจอ่ะที่จะใช้ จนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อ่ะก็ มันสบายใจอ่ะ Havilah จบทุกปัญหาเส้นผมให้คุณได้